สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาพาไปดูนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ไปดูกันค่ะหน้าบ้านลุงพลนะคะ สีส้มปนกับสีธรรมดาเยอะมากเลยนะคะ โอ้โหแฟนคลับลุงพลกับยูทูบเบอร์พอๆกันเลยนะคะ ตอนนี้ แฟนคลับจะเยอะกว่านะคะ <laughs> ลุงพลอยู่เสื้อสีเท่าๆแขนยาวแหละจ้ะเดี๋ยวเพิ่นย่างออกมาก่อนเดี๋ยวแม่สิบอกเบิ่งเดี๋ยวเด้อ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีพี่ SARC ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูชัด
โอ้ทางนี้สองคันรถนะคะ เป็นห้าคันรถเลยนะคะจำผู้ใดได้แน่ค่ะแม่ในนี่จำผู้ใดได้แน่ค่ะจำบ่ได้ตีโอ้จำบ่ได้
ก็ร่วมยินดีนะ
นาเดมาแล้วล่ะพุ่นพุ่นค่ะเพิ่นกำลังย่างออกมานี่ FC ตื่นเต้นนะคะ FC รุ่นเด็กรุ่นจิ๋วเอาตื่นเต้นใหญ่เลย <laughs> อยากเจอไหมลูกอยากถ่ายรูปไหม
มาแล้วจ้าพี่วันเพ็ญขอบคุณมากค่ะ
อยากถ่ายรูปโอ้เดี๋ยวบอกให้
นะคะทำไมสูงกว่าเดิมสูงกว่าเดิมค่ะลุงบอกว่าให้ทำสูงกว่าเดิมค่ะ
น้องมาต่อยน้องๆอยากถ่ายรูปกับลุง บอกลุงให้หน่อยหนูเอาน้ำไปส่งใช่ไหม
ลุงนี่
นี่รุ่นเพื่อนสั่งบ้านอยู่ทางในพุ่นลูกพ่ออันขอถ่ายขอให้พี่อนุวัฒน์ไปบอกให้ก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราออกมาถ่ายรูปน้ำค่ะพ่อเดี๋ยวหนูบอกพี่จิม
ใช่นะครับ
พี่จิมเพื่อนอยากถ่ายรูปน้ำลุงค่ะเดินไปบอกเลยบอกเด็กน้อยก็อยากถ่าย
เออครับเอาเลย
เอ็นบอกฟ้าแล้วนะคะว่าไม่ให้ฝนตก
ขออนุญาตเด้อ
เอ็นบอกฟ้าแล้วไม่ฝนตกนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะลุงค่ะลุงค่ะ FC เพิ่นขอถ่ายรูปน้ำค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเพิ่นหาอุปกรณ์อยู่
เฮ็ดผิดไล่เฮ็ดผิดไล่
เดี๋ยวกันเด้อค่ะเดี๋ยวเราอันนั่นเดี๋ยวเราออกมาค่ะแม่นี่ก็เป็นบรรยากาศคึกคักนะคะ
ไม่ต้องหมุนเจ้าเห็นไล่ปีกมันบอลลงน้อยๆนะมันอยู่ฟังพูดฟัง
อยากเจอลุงนะคะอ๋อเดี๋ยวลุงมาค่ะ
เดี๋ยวลุงมาเด้อค่ะเดี๋ยวบอกเพิ่นไปกัน
เดี๋ยวลุงออกมาค่ะลุงกำลัง
เดี๋ยวลุงเพิ่นออกมาเด้อค่ะเพิ่นนั่นกำลังมา ถ่าจักบึดก็เด้อค่ะแม่เดี๋ยวเพิ่นมาค่ะ แม่นี่คุณเองค่ะ นี่ค่ะ <laughs> FC ก็จำยูทูบเบอร์ได้ด้วยนะคะ
มาแล้วลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
<laughs>
ยิ้มเลยนะคะวันนี้ยูทูบมาวันนี้ FC เดินทางมาเยอะมากตั้งแต่เช้าเลยนะคะเยอะมากวันนี้นะคะแอดแอนด้านหน้ามีแขกจำนวน แอดแอนด้านหน้ามีแขกจำนวน
เอ้าน้องเปรี้ยวก็ตามอีแม่มาแล้วบ่นี่ฮะ
ไหมด้านหน้ามีแขก
น้องเปรี้ยวก็ตามอีแม่มาแล้ว
เอ่ย พี่พรสวรรค์สวัสดีค่ะพี่ค่ะบอกว่าอยากให้พี่ชัยอยู่ใกล้ๆลุงป้าอ๋อ
ค่ะกำลังทำหลังคาอยู่นะคะ
วันนี้มี FC ใจดีนะคะสร้างบ้านให้แอดชัยแล้วนะคะ อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แอดชัยมีบ้านแล้ว นะคะแต่เป็น มีบ้านแล้วนะอนุมัติสร้างแล้วเด้อนะคะ น้องแอนบอกป้าออกมาต้อนรับ FC หน่อยทุกคนใช้
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวบ่เอาบ่เอา
อะไรนะทำไม
น้องเปรี้ยวมามาเลยมาเลยมาเลย
ใช่จ้ะเดี๋ยวไปดูป้าป้าอยู่ไหนนี่ไงป้า
มา มาเลยมาเลยอย่า มาเปรี้ยว อ้าวพี่เบิ้ม ลูกพี่ลูกพี่ ไม่เอาลูกไม่เอาน้องเปรี้ยว เอานะคะ แล้วก็เป็นนิมิตนวัตกรรมใหม่ คึกคืนนะคะ คึกคืน คึกคืนไปด้วย FC นะคะมาหลายคันรถมากเลยนะคะ ตอนนี้ประมาณ5คันรถ ลุงก็สร้างหลังคาบ้าน FC ก็รอ ก่อนว่าอย่างนั้น ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ก็จะเสื้อสีส้มนะคะวันนี้ รอเปิดตัวยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บอีกรอบนึงนะคะ รอบที่2นะคะของพี่เจนรอบนี้แจกเสื้อนะคะเป็นสีส้ม เสื้อสีส้มส้มนะคะตัดกับเขียวทีพีสกิน มากเลยนะคะใส่ซ้อนกันเลยนะคะแม่ดาใส่2ตัวเลยเพราะว่าเสื้อทีพีสกินจะยาวใช่ไหมเสื้อสีส้มสั้นแกก็ใส่2ตัวเลยนะคะเขียวตัดส้ม โอ้อย่างเข้ากันเลย สวัสดีค่ะ จะกลับแล้วเหรอคะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาเที่ยวกกอกนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนูนาพาไปดูด้วยเด้อค่ะ